สวัสดีครับพบกับผมลมโชยนะฮะ มายาวกับดักกันนะครับผม ไป เมื่อวานฮะ ก็เมื่อคืนมาดูก็ได้ไปสิบกว่าตัวนะครับผมเป็นหนูท้องขาวนะฮะมีหนูพุก สองตัว หลังนี้เอาเป็นหนูท้องขาวนะครับผม หลังแรกโดนเลยนะครับ เป็นเหยื่อมันฮะหลายเหยื่อมาก เหยื่อมันข้าวโพด ข้าว นะฮะ หนูท้องขาวนะครับ ไปเลยครับ เมื่อคืนได้ โอ้ สิบกว่าตัวก็โอ้โหเดินวนเลยข้าวโพดไม่มานะ เหยื่อข้าวโพดนี่ไม่รู้จักเลยแถวนี้ข้าวโพดข้าวเหนียว โอ้ย เราไปครับ อากาศเย็นนะ นะหลังถัดไปเลยจุด อืมอยู่นี่โดน ขออภัยนะอาจจะรุนแรง อืม เนี่ย เอาไม่อยู่ กับดักค่อนข้างจะอ่อนนะฮะเข้าเข้าไม่สุดนะฮะเข้านิดเดียว เข้าแค่ปลายจมูกกับดัก ก็เลย เอาหลังนี้ก็โดนนะครับผมเนี่ย นี่หลังนี้อีกหลังนึงนะครับผม โดนนะครับ โอเค ขออนุญาตเคลียร์แป๊บนะฮะ หลังนี้ก็คือโดนตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะดูท่าเพราะว่าผมไม่ได้มายามหลังนี้เมื่อคืน อันนี้ก็น่าจะโดนแต่เมื่อคืน เนี่ยเป็นหนูพุกเหล็ก หนูครัวนะฮะหนูครัวหนูพุกเหล็กนะฮะ ก็โตสุดก็จะรุ่นนี้นะฮะเมื่อคืนก็ได้ไปรุ่นรุ่นนี้ฮะตัวหนึ่ง ก็กับดักทำงานก็ วิ่งนะฮะ ตีโดนแค่ปลายจมูกนะฮะตัวเนี้ย ปลายจมูกก็คือ ไม่อยู่นะหลุดมาโดนตีหัว ตีเข้าตรงนี้ หนูท้องขาว ฮะดูหลังถัดไปก่อนนะครับ ส่วนมากจำจุดไม่ค่อยได้ ไม่ได้ทำหมาย ไว้ตรงนี้ก็ดูไม่ได้นี่ฮะลักษณะ ทางก็จะเป็นอย่างนี้ เมื่อกี้โดนตรงนั้นนะครับ มานี่ ไม่ได้ทำหมายก็จำไม่ค่อยได้ ดูดิอย่างนี้แหละไปใส่อย่างนี้ น่าจะดักนะ ไม่ดักก็เปล่าเนี่ย เนี่ยโอ้โอ้กับดักทำงานนะฮะแต่ไม่มีตัว ต้องใช้เป็นหลังนี้หรือเปล่าตัวนะนะ นะ ที่ ที่งงไปนะ นี่ครับ ไม่ใช่นะ นี่ครับผม นี่ฮะกับดักทำงานเปล่า เป็นเหยื่อมันนะครับ ที่ได้ก็ได้ตรงนั้นขยับไปตรงนั้นหน่อยนะ สงสัยจะวิ่งไปตรงนั้นเนี่ย ก็ทางวิ่งผุนเหมือนกันนะครับ หนูครัวจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะฮะ แล้วเมื่อคืนก็ ฝั่งตรงนั้นนะฮะที่ว่าทำงานแล้ว วิ่งเข้ารู ชน หญ้า เป็นทางวิ่งวิ่งเข้ามาเป็นรู ไม่มาแต่ตอนเช้า เมื่อวานตรงนั้นนะฮะ แล้วมาเข้ารูตรงนี้นะครับ ขุดรู ขุดดินโกยดินออกนะ อันนี้ไม่มา จะจะจะปวดโอ้ยทีนี้เราไว กับดักนอกจากมือผมแล้ว ไม่มีอะไรที่จะไว นอกจากนี้ หนูแทะจน นะฮะ ไม่ทำงาน แต่ถ้ามือผมนี่เข้าใกล้ไม่ได้นะ นะฮะวิ่งเข้ารูนั่นนะฮะ แล้วก็โกยดินออกมา เห็นหรือเปล่าโน่นฮะ ก็กับดักทำงานฝั่งนั้น นอกจากมือผมแล้ว ทุกอย่าง แข็งเป๊กกับดัก ตรงไหนอ่ะ กี้ คุณเหมือนจะ ดักอยู่โอ้ ตรงนี้ อ๋อตรงนี้เมื่อคืน <laughs> สันตอกนะฮะเข้าวิ่งมาตรงนี้ก็ได้ไปตัวหนึ่งตัวเท่ากันเนี่ยฮะ ตัวเท่า รุ่นนี้นะ สันตอกมาตรงนี้เลย ก็ได้ไปตัว วิ่งผุนเหมือนกัน ตรงนี้ กับดักโอ้มีเหยื่อปูด้วยผมลืมไปเมื่อคืน อันนี้โดนไปแล้วเมื่อคืน เป็นหนูปูเล็ก ปู สองสามตัว หลังถัดไปเลยครับผม หลังตรงนี้เมื่อคืนโดนไปสองครั้งนะฮะ เป็นหนูท้องขาว ตอนเช้าเอาอีกแล้วนะครับผมตอนเช้า ตอนเช้าก็หนูท้องขาวอีก เมื่อคืนโดนไปสองครั้งแล้วนะครับหนูท้องขาวใช้เหยื่อมันเหยื่อเดิมด้วย เหยื่อมันสีน้ำหอม ท้องขาว รุ่นเดียวกันเลยกับเมื่อคืน นะครับ เมื่อคืนก็ ตรงนี้นะฮะโดนไป สองรอบ มาตอนเช้าโดนอีกรอบหนึ่งกลางจริงหมาน เนี่ย โอเคครับลองไปเลยครับ ไปฟัง ตรงนี้ ตรงนี้อ๋อเหยื่อหมดนะครับตรงนี้เป็นเหยื่อปู เนี่ยโอ้ยทีมือฉันฟาดเอาฟาดเอา ดูดิ อันนี้เป็นเหยื่อปูนะคุยดินใส่ด้วย ทีกับมืออย่างไว ทีกับหนูโอ้โหเอาไปกินเช่ พูดได้เจ็บใจใส่กับดัก ไปฮะ ต่อไปก็ตรงนี้ ทีกับมือเราฟาดเอาฟาดเอา น่าน้อยใจนัก ตรงนี้เมื่อคืนโดนไปแล้วตอนเช้าเอ้า ตอนเช้ามีอาการนะครับ นั่นแหละหนูเมื่อคืนโดนท้องขาวไปตอนเช้าหลุดไปแล้ว หลุดแล้วนะครับ เนี่ย โดนแต่หางน่าจะเป็นหนูท้องขาวเหมือนเดิม เมื่อคืนก็โดนท้องขาวไปนะฮะอันนี้เหลือแต่หางเนี่ย เออ ลักษณะเดียวกันเลย อันนี้เป็นเหยื่อมันแล้วก็เอาข้าวโรยนะเนี่ย โอ้เข้าด้านหลังนะฮะ น่าจะเข้าจากด้านนี้ลงไปนู่นผมดักอย่างนี้ ผมดักลักษณะนี้ หนูน่าจะลงไปอย่างนี้ ก็เลยติดหางม้วนขาดเลย นะ ลงตรงขาวนะอย่างนี้ โอเคครับฟังต่อไปเลยครับ ตรงนี้ ถอยหน่อยโอ้ยยาก นี่ เมื่อคืนไม่รู้ได้ดูป่ะ เหมือนเดิม นิ่งกริบไม่มา นี่แล้วก็น่าจะมาแหละ แต่กับดัก ไว้แต่กับมือ กับดักทรยศ ไปครับผม ตรงไหนล่ะ นี่เป็นทางนั้น ตรงนั้นนะ ตรงนี้ แล้วตรงนี้ มัดยาวอยู่ เป็นไง ไหนล่ะบอกเป็นไงคากับดักก็ไม่เจอ เหยียบซะเนาะ ตรงนี้ เหมือนเดิมนิ่งกริบ เหมือนเดิมนิ่งกริบ ต้องใส่ตกใจมันใหญ่เกิน โอ้ยังใหญ่ เหมือนเดิม จริงๆแล้วเมื่อคืนก็ได้ไปฮะทองขาวตรงนี้ อย่าไปเหลือเกินนะทีนี้ ตอนดักเนี่ยโอ้โหเสียวต้องเสียวต้องปูด เหนียว โอ้โดดีนะครับตรงนี้นะ ทองขาวนะครับ โตนะฮะเนี่ยทองขาว อันนี้เป็นเหยื่อปูนะฮะ โอ้นอนแผ่หลาเลยนะ มันอยู่ชายเร ทองขาวโอ้ตัวใหญ่นะ ดูทองขาวนะ ทองขาวใหญ่แท้ กำลังเต็มคำเลย กับดักนี้ผมโมเองนะฮะ ถัดไปเลยครับผม ไปฮะ ตรงไหนไปตรงนี้ น่าจะ ไม่มาตรฐานเลย น่าจะ เอ้ย ไม่แน่นอนเลย ตรงนี้เหมือนเดิมนิ่งกริบ เมื่อคืนโดนโดนไปอย่างวะตรงนี้โดนไปแล้ว เออ กับดักนี้น่าจะมีกลิ่น ไม่ได้แยก อันไหนที่ มีกลิ่นหนูจะไม่แตะเลย ตรงนี้ ตรงนี้ ไม่ได้ทำหมายนะเสียดาย เหมือนเดิม แทะอยู่นะฮะแต่ไม่ทำงาน นั่นทีนี้ละไว เข้าใกล้ไม่ได้เลยมือ ไปเราจะไปแล้ว เหมือนเดิมมันรีบ ข้าวโพด ไม่แตะเลย เดินไปเดินมามุดไปมุดมา เจอกับดักตัวเอง บางทีไปใส่ หมายของปีที่แล้วเดินไปเจอกับดักตัวเองก็มี เจอไม่ใช่อะไรเชือกมันเขียว มองเห็นอ๋อ กับดักตัวเอง ตรงนี้หลังนี้โอ้ยเนี่ยโดนอีกแล้วนะครับเมื่อคืนก็โดน ตรงนี้ นี่ครับ หนูลูกหนูท้องขาวเปล่าเนี่ย โดนลูกนี้เมื่อกันเมื่อคืน ตัวหนึ่ง เรามาสรุปผลประกอบการของเช้านี้กันนะครับผม ก็นี่ฮะ ก็ได้หลายตัวอยู่เหมือนกัน ก็มี ตัวค่อนข้างจะโตนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหางนะฮะตัวนี้หกตัวนะครับ เมื่อคืนก็ได้ไปหนูมีแต่หนูท้องขาวรุ่นๆนี้ฮะ ก็เกือบยี่สิบตัวแล้วก็หนูรุ่นนี้ รุ่นนี้ ก็ได้ หนึ่งตัว ใช้ น้ำไม้ยิงเอานะฮะ สันตอกสันตอกวิ่งเข้า อันนี้เป็นหนูครัวนะครับผม หนูครัว อันนี้หนูพุกเล็กกันแหละ หนูพุก หางไม่ดอกหนูครัวหางดอก ก็น่าจะใช่ หนูขาว จริงๆแล้วหนูเยอะนะครับ แต่ผมก็ดักวนไปวนมาอยู่ มันมืด มืดแล้วก็ มองวางไม้ก็ไม่ได้มา เดินไปเดินมาชนกับดักเลยก็มี โอเคครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกับผมลมโชย channel นะครับ โอกาสหน้าจะพาไปที่ไหนคอยติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมลมโชย channel สวัสดีครับ มือกระดำดำ กับดัก นอกจากมือผมแล้ว ไม่มีอะไรไวเลย ฟาดเอาแต่มือผมเนี่ย ช้ำหมด